ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องว่างๆก็ดูนางงาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกันด้วยนะคะ เอาแล้วล่ะค่ะ เมื่อทางด้านเพจ Miss Universe Thailand ก็ได้มีการออกมาโพสต์ว่า เอ็ม ยู ที National Wide พร้อมเสิร์ฟความสนุกจากทุกรสชาติ สุดกลมกล่อมทั่วประเทศไทยแล้ววันนี้ แถมงานนี้นะคะก็ยังมีคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่า คนที่มาแซะขายของ ห้าสิบถึงหนึ่งหมื่นล้าน ตามเขาให้ทันนะ บลาบลาบลา องค์กรนางงามจักรวาลประเทศไทย เราหาตัวแทนไปทำงานกับองค์กรระดับโลกนะคะ ไม่ได้มาเป็น ซี อี โอ นะคะ แต่เราก็อาจมีไลฟ์ขายของบ้างนะคะ เพื่อความเก๋ในการ collab กับแบรนด์ค่ะ อย่าลืมกดตะกร้าให้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านชาวเน็ตนะคะ ก็ได้มีการแห่เข้ามาคอมเมนต์ อาทิเช่น ค่ะแอดไบนาด ฉันรักเวทีนี้มากค่ะ เวทีแห่งโลกที่หนึ่งฉันกลับมาแล้ว กลับบ้านกันนะคะพี่จะเทย ผมน้องแพมแพมอยากพาซีดีแต่ละจังหวัดไปเลี้ยงข้าว